สวัสดีค่ะทุกคนนี่ค่ะสินค้าใหม่นะคะ item ใหม่เอามาต้อนรับลูกค้าตอนช่วงปิดเทอมนะคะ นี่คือช็อกโกแลตลูกบอลอยู่ในแพ็กเกจนี่มีให้หยอดเหรียญด้วยสะสมนะคะ เป็นกระปุกออมสินด้วยเลยมาแล้วอะไรคะคุณลูกค้า
อันนี้ขายอะไรกี่บาทคะเนี่ย
อันนี้ก็คือช็อกโกแลตบอลหยอด1 บาทได้หมุนหนึ่งครั้งนะคะ ลองหยอดดูไหมคะ
หยอดตรงไหนคะ
มันจะมีที่หยอดวันนี้พาตังค์มาเท่าไหร่คะไหนคะดูกันเออมีลูกเหรียญด้วยโอเคเดี๋ยวเราจะทำการหยอดนะคะหยอดไปที่ช่องใส่เหรียญตรงนี้เหมือนเราเล่นไข่หมุนในห้างไงหยอดเหรียญลงไปแล้วก็เดี๋ยวเราก็หมุนตรงนี้นะคะน้องลองหยอดเลย1 บาทเม็ดละบาทค่ะ ลองหมุนดูนะคะ
ได้มาแล้วว้าว
ออกมาแล้วนี่เลย
ลูกหนึ่ง
หยอดเลย มาแล้วเหมือนตู้ไข่หมุนในห้างเลยใช่ไหมคะ
หนึ่ง
หยอดเลยหยอดเลยค่ะ เม็ดละ1 บาท โอเค
แล้ว
โอเคเรียบร้อยขอบคุณที่มาใช้บริการตู้ช็อกโกแลตบอลไข่หมุนนะคะ
เหลือเหรียญห้า เหลือเหรียญ
เดี๋ยวทานหมดแล้วมาหยอดเหรียญใหม่นะคะ
โอเค
บ๊ายบายค่ะขอบคุณค่ะ